สบายมากเลยอ่ะ นอนแบบดู ดูหมอกดูภูเขาไป
หลับนะคะโอ้โหองศาเต้นเลยค่ะ เห็นแรกก็หลับองศาเต้นเลยค่ะ อะไรกันเดียเอออะไรกันเดียค่ะ ตอนนี้นะคะ ประมาณห้าโมงค่ะ เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่บ้าน wowda Homestay นะคะ อยู่ที่แม่แตงเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จะอยู่ท่ามกลางขุนเขาแล้วก็ ไร่ผักต่างๆนานานะคะ มีไร่ส้ม ไร่ผัก ไร่มะเขือเทศนะคะ นู่นค่ะเขียวๆที่เราผ่านมานะคะ เป็นไร่ผักทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะที่พักหลังอื่นๆจะประมาณนี้นะคะ มีทั้งแบบกระโจมและแบบเป็นแบบเป็นหลังนะคะ ของที่แม่โอจองไว้จะเป็น กระโจมวิลล่านะคะ กระโจมวิลล่า หลังริมสุดนู้นเลยค่ะ นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นกระโจมวิลล่ามีห้องน้ำในตัวนะคะ ที่แม่โอจอง นี่นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวแม่โอพาไปดูข้างในเนาะ นี่นะคะ วี ไอ พี วิลล่าหนึ่งนะคะ นี่ถึงแล้วทุกคน นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็อยู่นี่ค่ะห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ นี่มีเปลตะข่ายแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ หนูนวิวหน้าที่พักนะคะ จะรายล้อมด้วยภูเขานะคะ ด้านล่างที่แม่โอบอกเป็นแปลงผักเนาะตรงนู้นเนาะ เห็นไหมคะทุกคน ตรงนู้นด้วยแปลงผักทั้งนั้นเลยนี่ นี่ นี่ค่ะ
หมด
ฮัลโหลทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้องศาชอบมากนะคะ นอนเต็นท์แบบนี้นะคะ เต็นท์นี้มีแอร์นะคะ มีพัดลมให้ค่ะ
องศาบอกเพื่อนๆหน่อยเป็นไงบ้าง รีวิวรีวิวเต็นท์หน่อย
สนุกเวอร์เลย
องศาชอบนะคะ นอนเต็นท์แบบนี้ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนเย็นๆกว่านี้ให้แดดร่มลงตกเดี๋ยวแม่โอถ่ายบรรยากาศให้ดูกันอีกทีนะคะ
สวัสดีครับ พาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่ แม่แตงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทบ้านพัก ว้าวด้านะครับ อยู่แถวแม่แตงนะครับ นี่บรรยากาศตอนเย็น วันนี้เป็นวันนี้เป็นวันที่สองนะครับสองมกรานะครับ สองห้าหกสี่นะครับ เราจะนอน รถทริปของเรานะครับ เราจะนอนที่นี่คืนนี้ แล้วก็พอเช้ามาเราก็จะ กลับบ้านเลยนะครับเราจะขับรถกลับกรุงเทพกันเลย นี่บรรยากาศรอบๆแถวนี้เขาจะทำเป็น สวนส้มนะครับแล้วก็ มีกระหล่ำปีข้างล่างที่เราเห็นนะนั้นเป็นเป็นแปลงปลูกกระหล่ำปีนะครับ แล้วก็ด้านบนนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็นสวนส้มกับกระหล่ำปีเหมือนกัน เหมือนมันอยู่ในหุบเขาอะครับ นี่ตอนนี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ส่วนด้านหน้านี้ที่เห็นใกล้ๆนี่ก็คือแปลง ส้มนะครับเป็นสวนส้ม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ครับคืนนี้ก็ เราก็มานอนเป็นเต็นท์เหมือนเดิมนะครับอีกคืนหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอนอนเต็นท์แล้วเราต้องทำอะไร เราก็ต้องตั้งเตาแบบนี้อีกแล้วนะครับ แต่คืนนี้พิเศษคือจะต้มเห็ดตัวนี้ให้องศานะครับ ต้มเห็ด ต้มเห็ดต้มเห็ดแล้วก็ใส่ ใส่แครอท ต้มเห็ดแล้วก็ใส่แครอทให้องศาด้วย เดี๋ยวพอเลยจะต้มเห็ดให้องศานะครับคืนนี้ ส่วนของพอเลยก็จะมีนี่เหมือนเดิม ชาบูนะครับ เดี๋ยวก็มีนี่ยำวุ้นเส้นทางสั่งของทางรีสอร์ทมานะครับ ยำวุ้นเส้น ส่วนแม่โอกินอะไรเอ่ย
ผัดกะหล่ำค่ะ
แม่โอกะหล่ำทอดน้ำปลานะครับ นี่นั่งแบบโล่งๆเปิดท่ามกลางหุบเขานะครับ บรรยากาศดีมากตอนนี้ฟ้า สีทองแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกไปหมดตกลงไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวต้มเห็ดองศาก่อนจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่ง
นี่ พอลูกเขานอนดูดาวกันหน้าหน้าหน้าที่พักนะคะ หน้าเต็นท์ อืม
ดาวเต็มฟ้าเลย
เอาเต็มฟ้าเลยถ่ายดาวดิ โน้ถ่ายดาว
ไม่โอวิดีโอคุยกับเพื่อนๆองศาบอกเพื่อน
มันมองไม่เห็นลูกข้างในกล้องมันมองไม่เห็น องศาเห็นดาวเพียบเลยเหรอลูก
ใช่ครับ ดาวเต็มฟ้าเลย
องศาชอบแบบนี้เหรอ
ชอบอยากอยู่ที่นี่ตลอด
วายหนาวทุกวันไม่ไหวหรอก
ไหวอยู่แล้ว
บอกเพื่อนๆเร็วดาวเยอะขนาดไหน
ทุกคนนับดาวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะคะ เราก็ตื่นมาชมบรรยากาศชมหมอกกันที่หน้าที่พักหน้าเต็นท์ของเรานะคะ นู่นค่ะหมอกกำลัง กำลังขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไหลมาถึงนี่หรือเปล่านะคะ พอเลองศา
ครับ
ครับ
ฟินไหมลูก
ฟินมากเลยครับ
อืม นี่นะคะ
ตกแรงมากเลยครับพี่
ให้ดูกันอีกทีนะคะสำหรับมุมนี้นะคะ มุมอ่างอาบน้ำนะคะ ท่ามกลางทิวเขาแล้วก็สวนส้มนะคะ ทุกคน
มาดูรีบอ่ะ
ตรงนี้มีฝักบัวน้ำอุ่นนะคะ อุ่น อุ่นเลยแหละ เพราะว่าเขาใช้แก๊สค่ะ นี่มุมนี้นะคะ ทุกคน นู่น เป็นไงคะ สวยงามไหม เดี๋ยวสักพักเราจะลงไปทานข้าวกันนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ให้พ่อลูกเขานั่งชมวิวชมไร่สวนผัก
ชิลมากเลยนอนตรงนี้
ไปก่อนนะคะ เป็นไงบ้างอาสัมภาษณ์
นอนตรงนี้แบบโอ้สบายมากเลยอ่ะนอนแบบดู ดูหมอกดูภูเขาไป
เมื่อคืนเมื่อคืนเขาก็นอนชมดาวกันนะคะ <laughs> แต่อากาศเริ่มเย็นนะคะ ดูดูได้ไม่นานค่ะก็ต้องเข้าเต็นท์ค่ะ อากาศเย็น โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันต่อนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรามาตรงทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้านี้เป็นข้าวต้มเห็ดหอมนะคะ แล้วก็มีไข่ให้ด้วยค่ะ ไข่ออนเซ็นหรือไข่ต้มมาเลือกใส่ได้เองเลยนะคะ นี่จุดทานอาหารก็จะเป็นวิวแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน วิวสวยจุดทานอาหารก็วิวสวยข้าวต้มอร่อยไหมพ่อเล
เห็ดหอมอร่อยครับ
โอเค เดี๋ยวพ่อเลรอกาแฟด้วยนะคะ
ใส่หอม ใส่หอมเจียวใส่ผักชี
อืม นี่ค่ะข้าวต้มใกล้ๆนะคะ นี่ ก็จะมีนี่เขาให้เราตักเองนะคะ
แล้วกาแฟแบบนี้แต่ว่ามันต้องเสียตังค์
เสีย นี่มีเห็ดหอมนะคะ มีหมูสับแล้วก็เป็นข้าวต้มแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ชุดกาแฟของพ่อเลมาแล้วนะคะ เป็นกาแฟดริปนะคะ พ่อเลตรงนี้ นี่ก็จะมี กา มีตัวกรอง มีที่บดกาแฟให้นะคะ เดี๋ยวดูพ่อเล ทำยังไงนะคะ
ตอนนี้เป็นไงแล้วบ้าง
นี่ ตอนนี้องศากำลังช่วยพ่อเลบดกาแฟนะคะ
มันจะมันจะเป็นผงละเอียดเลยมันจะอยู่ตกไปอยู่ข้างล่าง
อืมองศาทำกาแฟให้พ่อเลดื่มนะคะเนี่ย กาแฟดริปนะคะ องศากำลังบดอยู่เลยค่ะ
ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปทางนู้นมันเออ
ค่ะ
ค่ะบดช้าๆหน่อยลูก เดี๋ยวไม่ก็ไม่กาแฟมันกระเด็น นี่บดเสร็จแล้วนะคะ
นี่พอบดเสร็จผลผลิตของเราอยู่นี่
อืม
มาดูพลังของสาสิ
โอ้องศาด้วยกาแฟคั่วบดละเอียดเลยลูก
สาบดละเอียดยิบ
ทำยังไงต่อทีนี้
พอบดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร่วง
อะไร
เดี๋ยวมันจะร่วง
นึกถึงไงเถอะ
นี่นี่เอามาใส่ในนี้
โอเคมามาสาจัดการเอง เขาเลยมาสาจัดการเอง
ใส่ไปเลย
ที่ค่าก็การเนี่ย
อืม หมดยัง
ไป เยี่ยม กาแฟอเมริกาโน่ปะเนี่ย
ร้อยมัน
เดี๋ยวมาเลย เป่าหน่อย
หอมกุนเลย
ต้องใส่อยากกินอ่ะใช่ปะ ไม่กินค่ะหรอก พอชงกาแฟเสร็จแล้วก็เอากาแฟ แล้วมันกลายเป็น
นี่ค่ะ เราได้กาแฟมาแล้วนะคะ
หอมกุนเลย
หอมไหมพ่อเล
ลุย
หอม
หอมมากเลยครับ
หอมกุนเลย
หอมกุลุเลย
ไหนยกให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
นี่ อืม
องศาป้อนเหรอลูก มันร้อนลูก
นี่ตอนนี้องศากำลังแปลงร่างเป็นลูกนกแล้วนะครับ ลูกนกหิวอะไร
หิวนม
โอ้ลูกนกบินลูกนกกระพือปีก
นอกนอกจากมา
เออ
อืม อืมก็ยังบิดไม่ได้เลย
ก็ทำเหมือนมากเลยนะครับทำจากทำจากหวายแล้วก็
ใช่นะครับทำจากหวาย
แล้วพวกวัสดุธรรมชาติแล้วเป็นอะไรเนี่ยหญ้าคา นี่จะเป็น นี่อะไรนะไม้ไผ่หรือเปล่าไม่รู้
ดูก่อนนะ
แต่เนี่ยหวายทำจากหวาย ครับนี่เป็น ชาวเป็นหมู่บ้านนะครับของ ชุมชนของชาวเขาที่เขาอยู่ที่นี่นะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่กลางหุบเขานะครับ
ลูกนก
นี่ตอนนี้ลูกนกลูกนกของเราก็ นั่งกิน นั่งกินขนมปังแล้วนะครับ ลูกนก อธิบายหน่อยเป็นไงบ้างอาหาร
อร่อยอ่ะ
มาเอาขนมปังทาแยมนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปหาแม่โอกันฝั่งนู้น
ขายอยู่ที่แปลงกระหล่ำนะครับดูดิกระหล่ำเป็นพันเลย
โอ้เขียวเขียวน่ากินจังเลยเนาะ
ใช่อยากเขาอยากของเขากินอ่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อข้างทางเอาลูก
อ๋อ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นู่น
ที่พักของเรา
ที่พักเราอยู่บนนู้นนะคะ นู่น เป็นแปลงกระหล่ำนะคะ ทั้งนั้นเลย
แปลงกระหล่ำทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู เข้าไปดูทางนี้เลย
เดินไป ค่อยๆเดินไป เลยระวังอย่าไปเหยียบของเขานะลูก
ทำไมอ่ะ นี่นะครับคือแปลง กระหล่ำ
มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์
ให้วิตามินใช่ไหม
ใช่
โอ้ องศากินผักไหม
กิน
โอ้ ดูนะคะทุกคน
กินนั่งผักผลไม้เลย
เป็นไร่กระหล่ำนะคะโอ้โหองศาเต้นเลยค่ะ เห็นไร่กระหล่ำองศาเต้นเลยค่ะ อะไรกันเดียเอออะไรกันเดียเดินระวังอย่าไปเหยียบของเขานะลูก
ไม่ต้องลงไปลึกหรอก
อืม กลับมาได้แล้ว
เอ้านี่สอบมาไกลเลย
ใช่
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จบแบบแบบ สบายสบายนะครับ
ตอน
เดี๋ยว
สำหรับวันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
นี้เรา
คลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพของ แปลงกระหล่ำนะครับ
อืมโอเคครับเดี๋ยว การเดินทางของเรารถทริปรอบนี้นะครับเราก็จบจบการเดินทางแค่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้าน
บ้าน
วันนี้เลยแล้วก็มันจะมีอีกครั้งหนึ่งที่เราจะไปปักใต้นะครับช่วงสงกรานต์เดี๋ยวค่อยถ่ายเพื่อนๆดูยาวๆอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับถ้าในคลิปนี้เราขอลาไปก่อนเดี๋ยวให้ดูแปลงแปลงกระหล่ำไปบางทางเลยนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ
ครับ ไปและขึ้นรถ ขึ้นรถกลับบ้านรีบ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 
ที่เราพักจะอยู่บนนู้นนะคะ ที่เห็นเป็นกระโจมขาวๆค่ะทุกคน โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน